ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ พอเครื่องแกงเริ่มหอมก็ใส่ไก่ลงไป ตีนไก่ลงไป พอผัดกับเครื่องแกงนะคะ ให้หอมนะคะ ตีนไก่นี่เราจะต้มแยกนะ ต้มพอให้เริ่มเปื่อย เพราะว่าตีนไก่มันก็จะเปื่อยยากนิดนึง แล้วทีนี้เราก็จะเอามา ตุ๋นในหม้อค่ะ เติมน้ำเข้าไป พอเราตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ไก่ของเราก็จะเริ่มเปื่อย แล้วก็จะปรุงรสค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเราก็คือไอ้นี้ นี่ก็คือปลาร้าสับนะคะ ใส่ลงไป ผงนัวค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ สุดท้ายค่ะ ซุปก้อนปรุงรส เกลือค่ะ เราก็จะมาชิมรสชาติที่เราต้องการนะคะ เราปรุงให้ออกเค็มนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราใส่ผักเข้าไปเนี่ย มันจะได้รสชาติกำลังดี เราจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ อันนี้เราจะเป็น อ่า ฟักทองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นบวบค่ะ เราจะตามด้วยเห็ด ที่จริงถ้ามีกะหล่ำมีอะไรเงี้ยก็ใส่สามารถใส่ได้นะ แต่เราคือเราใส่เท่าที่เรามีนะคะ ในตู้เย็นมีผักอะไรที่เราชอบก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นต้นหอม เป็น แมงลักแล้วก็ ผักชีลาวค่ะ เพิ่มความหอม ฟักทองเริ่มนิ่มนะคะ เราก็จะใส่ผัก นี้ลงไปค่ะ พอผักที่เราใส่ไปก่อนหน้านั้นเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่เป็น ส่วนนี้ลงไปค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะ พอเราชิมรสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ ข้าวคั่วลงไปค่ะ เพิ่มความหอม เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ แกงอ่อมไก่ของเรา